สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถสายด่วนครับ วันนี้ก็จะพามา รีวิว ระบบไฟนะครับผม ระบบไฟต่างๆของรถ ว่าต่อยังไง ใช้อะไรบ้าง วันนี้ผมก็จะมา อธิบายให้ ทุกท่านได้ฟังนะครับผม สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หรือ ยังไม่ใหม่ก็ ดูคลิปนี้ได้ครับผม อันแรก เราก็มาเดินสายออกจาก แบตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับเป็นสายนี้ นี่ครับ ใส่ฟิวส์ด้วยนะครับผม ใส่ฟิวส์ด้วย กันไฟช็อตไฟไหม้รถได้อันนี้เป็นฟิวส์15 แอมป์ครับผม ซื้อมา50 บาท เราก็เดินสายไปครับผม นี่ครับ เจาะรูตรงนี้นิดนึงก็ได้ครับ เพื่อความสวยงาม เดินสายมาตาม ท่อหรือสายไฟก็ได้ครับผม แล้วก็ใส่ท่อกันความร้อน มาตรงนี้ครับ นี่ครับเข้าไปด้านล่างของ ตัวรถครับผม แล้วก็ไล่ขึ้นมาข้างบน ข้างบนจะมีสายไฟ หลัง ตัวนั้นอยู่นะครับผม จะมีไฟสายไฟหลังตัวนั้น แล้วก็เดินตามไปเลย แล้วก็ มาแตก มากระจายสายไฟที่ตรงนี้นะครับผมใช้เป็นสวิตช์ นี่ครับสวิตช์ ต่อก็จะประมาณนี้ เป็นสวิตช์ นี่ อันนี้เป็นสายสีดำครับผม สายดินสายกาวสายดินหรือสายกาวครับผม อันนี้ก็เป็น สายไฟ ราวข้างหน้า อันนี้สายไฟสปอตไลท์ด้านหน้ายังไม่ได้ต่อครับเพิ่งแก้ไปเมื่อเช้าอันนี้สายไฟหลัง ต่อแยกนะครับแต่ว่าสายดินเราเอามาใส่ตรงเหล็กรูเลยก็ได้ครับผม เราก็เดินสายมาตามโครงหลังคา อย่างนี้ครับผม แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ เป็นสายไฟ ผมใช้เป็นแบบ ถอดแล้วเสียบได้นะครับผม ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อใหม่ครับผม นี่ครับ เวลาเราจะถอด ตัวนี้เป็นสปอตไลท์กับไฟราวครับผม เป็น ตัวต่อสายไฟ เวลาถอดก็ถอดได้ทั้งราวเลยครับ ถอดได้ทั้งราว แล้วก็ ข้างในนี้ มัดสายไฟรวมกันนะครับอันนี้สายสีดำทุกเส้นเสียบใส่น็อตเลยไม่ต้องใส่ สายไฟเพิ่มนะครับ ให้ยึดใส่กับน็อตเลย น็อตข้างหลังของไฟนะครับทุกตัวครับ มีทุกตัวครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับเวลาเปิด ครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ไฟใต้ห้องเครื่อง ไฟใต้ห้องเครื่องนี่ครับสายไฟ ไฟใต้ห้องเครื่องเอามาต่อใส่กับตัวนี้ครับ นี่ครับ ต่อใส่มันจะมีสายตัวนี้อยู่ข้างในครับผม เสียบใส่ปลั๊กมันเลยครับไม่ต้องไปแหกสายไฟให้มันเปลืองนะครับผม ก็เสียบใส่เลย ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็น ไฟ LED ไฟ LED ใช้อะไรจับ ใช้เป็น ที่รัดท่อครับผม เป็นที่รัดท่อขนาด นิ้ว2อันนั้นก็เหมือนกันครับ ใช้เป็นที่รัดท่อนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับผม ตัวละ 20-30 บาท เป็นแฮกเกอร์ รัดท่อ หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ผม เรียกไม่ถูก อันนี้ก็เป็นไฟหลังครับผม ไฟข้างหลัง ใช้เป็น ตัว สายรัดท่อเหมือนกันครับผมอันละ10 บาท แข็งแรงครับไม่ต้องไปเจาะ รถผมไม่ได้เจาะตรงไหนทั้งสิ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เหลือสปอตไลท์ยังไม่ได้ต่อครับผมสปอตไลท์ ยาวอีกหนึ่งตัว นี่แนวทางการยึดไฟนะครับ แนวทางการยึดไฟ ใช้เป็นเหล็กรูครับแข็งแรงครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ เผื่อใครอยากทำค้ำก็ค้ำประมาณนี้ครับลูกส่ง สอบถามผมได้ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ที่ยึดทำเองครับผม แข็งครับไม่มีจุกจิก ยึดใส่กับขากระจก ด้านล่างก็ ยึดใส่กับน็อต ตัวนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านบนก็ ทำเป็นเหล็กแหนบครับด้านบน ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ชุด ราวไฟ ชุดการต่อไฟกับค้ำ ก็ขอจบไว้เพียงคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยครับผม ครับผมขอบคุณครับผม